ไม่ได้ไม่ได้ค่อยๆเดินลูกระวังนะอย่าฉีกเยอะ เฮ้ย
โอ้
สะดุดได้นะร้านนี้ต้องดูแลนิดนะ
ระวังเดินระวังโอ้โหตะปูมันเยอะแถวนี้
ขอโทษค่ะ
เอา
ขออนุญาตนั่งนะคะ
อ๋อ โอ้โห
อุ๊ยอาหารที่นี่น่ากินจังเลยอะค่ะ
โอ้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 ย ลุกก่อนลุกทำไมครับ โอ้โหทำไมอะ
นี่อย่านั่งขนาดนี้ลูกไม่เอา ไม่ได้ลูกไม่ได้
นั่งได้นั่งได้ไม่เป็นไรนั่งได้นะ
ไอ้คนอื่นแค่เล่นละครไอ้เนี่ยเอาจริงเอา ยืนค้ำหัวเสียอยู่ได้ ไหว้เสียแล้วมานั่งซะ
เสี่ยอิทธิพลคะ
กราบไป
กราบแทบเท้าค่ะ
นี่เขาไม่รู้เหรอว่าไหนที่ต่ำที่สูง
อันไหนที่ต่ำที่สูง
เออ
เปลี่ยนใหม่
เพิ่งกลับจากต่างประเทศ
กราบแทบอกค่ะ
โอ
หรือว่าอ้ยากให้กราบแทบตัก
โอ้โอ้โอ้
เสียใจเย็นใจเย็น
ฮะไม่จากจะดมดูว่าใช้แชมพูอะไร
อ๋อเอากระดาษทิชชู่ไหมเสียเปียกหมดแล้วมั้งเนี่ย